สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นนะที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือการแสดงของวงโยธวาทิตเมืองพัทยาไปคว้ารางวัลชนะเลิศมาจากที่เยอรมันนะครับก็ถือว่าเข้ารอบ qualify หรือรอบคัดเลือก จะไปชิงแชมป์โลกต่อไป พอเล่นกันเสร็จเนี่ยนะฝนเทลงมาพอดี ตอนนี้เราก็จัดรายการกันยังมีฝนปรอยๆนะวันนี้ช่อง 3 เราได้รับเกียรติจากวงโยธวาทิตที่ว่านี้ น้องๆที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะ หลบฝนแล้วก็กลับมายืนกันต่อและนี่ก็เป็นทีมงานนะฮะผู้อำนวยการวงคุณอิทธิพลคุณปลื้มนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ยุทธครับสวัสดีครับ
ท่านนั้นเป็นผู้ฝึกสอนนะฮะสวัสดีครับ และอันนี้ก็เป็นน้องๆเอามาเป็นตัวแทนนะฮะสวัสดีจ้า หัวหน้าวงลลิตาเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ ชื่อหมิวค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
15 ปีค่ะ
15นะแล้วก็เรียนอยู่ชั้น
มัธยมศึกษาปีที่3ค่ะ
มัธยมปีที่3ทางโน้นล่ะ
ค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อเจนค่ะ
ชื่อเจนนี่ใช่ไหมฮะคุณอิทธิพลฮะที่ฝรั่งทึ่งเลย
ก็หลังจากจบการแสดงนะครับก็ได้รับ เรียกว่าการหาตัวนะครับจากกรรมการแล้วก็ฝรั่งบอกว่าคนที่เล่น front line นะครับ คนนี้เป็นใครอยากจะสัมภาษณ์อยากจะรู้จักตัวน้องเจนนี่แหละครับ
คนนี้แหละ
ใช่ครับ
เป็นยังไงฝรั่งถามหาเลยน้อง
ค่ะฝรั่งเขาก็ถามว่า เล่นอันนี้มา นานหรือยังค่ะ หนู
แล้วเราตอบว่า
ก็บอกว่านานแล้วค่ะ3 ปีค่ะ
3 ปีไม่นานหรอก
<laughs>
แล้วยังไงเขาชื่นชม
เขาก็บอกว่าต้องฝึกไปเรื่อยๆค่ะ ก็ถึงจะได้ ชินกับอันนี้เยอะๆ จะได้ตีเก่งๆ
ทั้งหมดนี้นี่คือเจนพูดภาษาเยอรมันได้ใช่ไหม
<laughs> ไม่ค่อยได้ค่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
มีล่ามเดี๋ยวคุยกันต่ออันนี้คือ น้อง
น้องส้ม
ส้มโอค่ะ
ส้มโอเป็นยังไงบ้าง
ก็ สนุกแล้วก็เหนื่อย
สนุกแล้วก็เหนื่อย84ชีวิต
84 ชีวิตในวงนะครับแล้วก็ยังมีครูแล้วก็สตาฟนะครับทั้งหมดเนี่ยประมาณ140 ชีวิตที่ไปเยอรมันกันคราวนี้นะครับ
คือ วงโยธวาทิต ท่านผู้ชมคงจะคุ้นเคย
ใช่ครับ
แต่ผมเชื่อว่าหลายท่านคงไม่เคยได้ยินว่าประเทศไทยเมืองพัทยา หรือจะเป็นที่ไหนเนี่ย เป็นวงโยธวาทิตที่เป็นการรวมกันของเด็กนักเรียนเด็กๆเนี่ย11โรงเรียน
ใช่ครับ
ไม่ได้มาจากโรงเรียนเดียวกัน
ใช่ครับ
คือ11โรงเรียนในเมืองพัทยานี่แหละ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
เป็นโรงเรียนสังกัดเมืองพัทยาทั้ง 11 โรงเรียนและเราก็คัดเลือกนะครับผู้เล่นในแต่ละตำแหน่งที่ดีที่สุดมาเป็นวงของเมืองพัทยาเพื่อส่งชิงแชมป์ประเทศไทยแล้วก็ปีนี้ได้แชมป์ประเทศไทยแล้วก็ได้ถ้วยพระราชทานในสมเด็จพระเทพแล้วก็ได้รับเชิญไปแข่งขันที่เยอรมนี
ครับ
ในฐานะนะครับเชิญในการโชว์เปิดนะครับแล้วก็เมื่อเราไปแล้วก็คิดว่าน่าจะแข่งไปด้วยเลย
ครับ
พอแข่งเสร็จไปชนะเจ้าภาพอีกพอดีได้แชมป์ยุโรปยังไม่เคยมีปรากฏมาก่อนเป็นวงจากเอเชียวงแรกครับที่แข่งจาก 60 วงเราเป็นเอเชียวงเดียวและเราก็ได้คะแนนสูงสุดมาถือว่าเกินคาดและก็ภูมิใจมากๆครับ
ทางผู้ฝึกสอนบ้าง ชนะ2ประเภทเลย
สองประเภทครับ
ประเภทแรกคือ
Display ครับ
display ที่เห็นกันไป
ดนตรีสนามใช่ครับ
นะฮะ display นี่คือยังไง
มีการแปรขบวนมีเป็นเรื่องราวสั้นๆว่า movement ต่างๆครับ
เรื่องที่แสดงคือ
เกี่ยวกับ โคลัมบัสครับ
การค้นพบอเมริกา
ใช่ครับเป็นกลิ่นอายแบบว่าให้รู้สึกนิดๆแต่ว่าไม่ได้เป็นเรื่องราวแบบหนังไม่ใช่แบบนั้น ใช้ดนตรีสื่อใช้ผู้ประกอบการแสดงสื่อ
ทำไมถึงเลือกเรื่องนี้
ผมว่า หนึ่งน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามแล้วก็เรื่องของทำนองเพลงอะไรเงี้ยครับมีความเพราะและก็เร้าใจด้วย
แล้วก็คงจะให้มันเป็นสากล
ใช่ครับ
คือเขาจะได้เข้าถึงง่าย
เข้าถึงง่ายมีความเป็นมาตรฐานด้วย
จะได้แข่งขันเวลาแข่งขันต้องให้เขาเข้าถึงใช่ไหมคุณอิทธิพลนะ
จริงๆแล้วประเภทพาเหรดเนี่ยเรานำเสนอความเป็นเมืองไทยโดยเฉพาะเราจะมีเพลงรำวงเพลงลอยกระทง
อันนี้คืออีกประเภทหนึ่ง
อีกประเภทหนึ่ง
ประเภทที่สอง
ใช่ครับ
นะฮะประเภทพาเหรด
ประเภทพาเหรดครับ
อันนี้นำเสนออะไรฮะ
โจทย์จริงๆคือแถวทหารด้วยนะครับหรือว่าความพร้อมเพรียงแข็งแรงของเด็กซ้ายหันขวาหันเดิน short march slow march แต่ว่าทางทีมงานเนี่ยได้ ประยุกต์เข้าไปความเป็นไทยเพราะเราไปในนามประเทศไทยเราก็จะสื่อ เกี่ยวกับการรำไทยมีกองยาวนะครับมี ลอยกระทงซึ่งเป็นเพลงคุ้นเคยครับผม
เพราะฉะนั้นสองประเภทนี้ชนะทั้งคู่ไหม
ได้ชนะเลิศอันดับหนึ่งทั้งคู่ครับ
แชมป์ทั้งคู่เลยเหรอ จริงเหรอเป็นไง
ตื่นเต้นแบบทำได้ขนาดนี้เหรอแบบ
ไม่คาดคิดใช่ไหม
รู้สึก ใช่ค่ะแบบ
เห็นฝรั่งเขาพึบพับพึบพับกันแล้วเรารู้สึกไงก่อนที่เราจะลงไป
โอ้ แบบโอ้โหได้ขนาดนี้จะได้ไหมอะไรเงี้ยแบบตอนแรกมันก็ท้อแล้วเขาบอกว่าพี่เขาบอกว่าให
อืม้
สู้ให้สู้ให้สุดอย่ายอม
อืม เขามาฟอร์มใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะแบบมาแล้วอลังการเราแบบโอ้โหมาแล้วหนึ่งดอกแล้วก็อุ้ยเราต้องทำให้ได้เราต้องไม่ยอมแพ้ต้องให้เขารู้ว่าเออคนไทยก็ทำได้
อืม เออ เออ ที่สุดเป็นยังไง
ชนะ
พอประกาศว่าชนะเป็นยังไง
ตื่นเต้นค่ะแต่ว่าตอนแรกฟังไม่รู้เรื่องแล้วพี่มิล่ามมาแปลให้
ฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหมคือเขาประกาศปุ๊บอะไรเหรอไม่รู้
ตอนแรกไม่รู้เรื่องพี่เดินมาชนะชนะก็ ดีใจอะ
อ่ะหัวหน้าวง อะไรยากกว่า
รู้สึกว่าจะเป็น marching ค่ะ เพราะ
marching คือพาเลทเลยเนี่ยนะ
พาเลทค่ะเพราะว่าแถบยุโรปเนี่ยเขาจะขึ้นชื่อเรื่องของ marching ค่ะแล้วก็วิธีการเป่าหรือว่าทักษะการโชว์ค่ะ จะเด่นชัดกว่าแต่ว่าเราตัวแทนของประเทศไทยเรางัดความเป็นไทยออกมาโชว์เขาแล้วก็สามารถชนะคนดูได้ค่ะสามารถทำให้ฝรั่งลุกขึ้นมารำกับเราได้ค่ะ
โชว์เลยมันต้องสดๆกันอย่างนี้อ้าว โอ้โหฝรั่งเป็นยังไง
แล้วก็สนุกค่ะ
ลำเลย ชนะเลิศ
ค่ะ
สองประเภทเลย
ค่ะ
ในหัวหน้าทีม เป็นยังไงบ้างทีมเรา
ก็รู้สึกดีใจค่ะก็คือพี่สตาร์เขาจะบอกว่าถ้าเราอยากได้ทำอยากได้อะไรเราต้องทำเองค่ะแพ้ชนะมันอยู่อีกเรื่องหนึ่งค่ะถ้าน้องๆทำดีที่สุดแล้วก็ทุกคนก็ภูมิใจกับมันที่ตัวเองได้ค่ะ
ฝึกมากี่ปี
ก็
3 ปีไหม
ถ้า 3 ปีค่ะแต่ว่าโชว์นี้ก็ฝึกมาปีกว่าๆเองค่ะ
คือของเข้าใจว่าจะถามหัวหน้าวงนิดนึงก็คือมันคงเหมือนจับปูใส่กระด้งแรกๆโรงเรียนเดียวกันก็ลำบากแล้ว
นี่ 11 โรงเรียน
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
11โรงเรียนใครเป็นต้นคิดฮะคุณอิทธิพลเหรอ
คือผมเป็นในฐานะผู้อำนวยการวงเนี่ยเรามองว่าเรามีทั้งหมด 11 วงแต่ละวงต่างแข่งขันกันเองถึงเวลาต้องมาแข่งขันระหว่างโรงเรียนเมืองพัทยา
อ่า อ่า
1 ถึง 11 เนี่ย
อ่า
มันจะ1ในเรื่องของสตาฟนะครับทีมงานที่ทำเนี่ยจะต้องกระจายกันไปทำเครื่องไม้เครื่องมือก็ต้องกระจายแล้วก็ซื้อเพิ่มที่ผ่านมานี่เราลงทุนกว่า
อืม อืม อืม
50 ล้านนะครับทั้งในเรื่องของการตั้งแต่เริ่มซื้อเครื่อง
อืม ฮะ
เรื่องของการได้ตั้งแต่น้องต้นมาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับแล้วก็การฝึกซ้อมอย่างหนักกับ
อืมอืม อืม
น้องๆนักเรียนทั้ง 11 โรงเรียนที่มารวมกันเป็นวงเดียวกันนะครับฉะนั้นถือว่า
ครับ อืม
เราเป็นน้องใหม่สำหรับวงการแข่งขันแต่ว่าเราใช้เวลาแค่3ปีเราเป็นแชมป์ประเทศไทยและครั้งนี้ถือว่าไปต่างประเทศครั้งแรกแล้วได้แชมป์เลยถือว่าสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยกับเมืองพัทยาได้เป็นอย่าง
โยธวาทิต คือจริงๆทีแรกต้องการประหยัด
ทีแรกคือต้องการให้รางวัลกับเด็กๆให้เป็นประสบการณ์ในเรื่องของการไปโชว์เปิดในมหกรรมชิงแชมป์ยุโรปแล้วก็ที่กรุงปารีสนะครับเป็นคนไทยคณะที่2ที่ไปเดินอยู่ที่ถนน เรียกว่าชองชาลิเซ่นะครับเป็นงานฉลองของเขา
โอ้โห นี่ไปฝรั่งเศสกันมาแล้ว
ไปฝรั่งเศสมาก่อนแล้วก็ไปแข่งที่เยอรมันครับ
ลุงยังไม่เคยไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือจุดเริ่มต้นผมเปรียบเทียบอย่างนี้ได้ไหม
ครับ
คือเมืองพัทยาเป็นระบบการปกครองแบบหนึ่ง
รูปแบบพิเศษ
นะรูปแบบพิเศษแต่ถ้าเกิดเล็กลงไปกว่านั้นก็เป็นเทศบาล
ใช่ครับ
อันนี้ก็เหมือนเป็นโรงเรียนเทศบาล11แห่งแต่เป็นโรงเรียนเมืองพัทยา11แห่ง
ใช่ครับ
11แห่งอ่ะมารวมกันเครื่องไม้เครื่องมือจะได้ใช้ร่วมกันคัดเอามือดีที่สุดแต่มาฝึกร่วมกัน
รวมกันเป็นวงเดียว
จับปูใส่กระด้งเลย เป็นยังไงหัวหน้าทีมการจับปูใส่กระด้งที่ว่านี้
ก็ค่อนข้างจะปรับตัวเข้าหากันค่อนข้างเยอะค่ะแล้วก็ปรับตัวเข้าหาสตาฟเพราะว่าบางคนก็คือวงหนูก็คือไม่ใช่แบบวงโรงเรียนเดียวเหมือนวงอื่นค่ะในการซ้อมก็จะน้อยค่ะอย่างเวลาไปโรงเรียนปกติค่ะก็จะซ้อมศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์ก็จะซ้อมหลังเลิกเรียนนะคะแต่ซ้อมไม่ดึกมากแล้วก็อาทิตย์ก็ซ้อมแค่ครึ่งวันเช้าค่ะจะมีเวลาซ้อมเต็มที่แค่วันเสาร์อะค่ะ
11โรงเรียน เอามารวมตัวกัน เวลานัดซ้อมต้องซ้อมกันขมักเขม้นเนี่ยรวมตัวกันยากไหม
ค่อนข้างยากค่ะเพราะว่ามาจากต่างโรงเรียนค่ะแต่ก็ น้องๆก็มีความสามัคคีกันดีค่ะ
ทุกคนก็ลำบากกันเหนื่อยกันมาตั้งนาน ซ้อมก็ตั้งใจซ้อมค่ะ แต่ว่าก็มีบกพร่องแบบ ก็ไม่ค่อยเชื่อฟังกันนิดหน่อยค่ะ <laughs> พี่รุ่นพี่บอกว่า
ไม่มีอะไรพูดกันตรงๆเหรอ
ให้แบบรุ่นพี่บอกแต่รุ่นน้องก็ไม่ทำตามค่ะ ก็ยากเรื่องนี้ค่ะ
ยาก
เพราะว่าไม่ฟังกันเองค่ะ
แล้วเราช่วยกันยังไงอ่ะ
ก็ต้องช่วยให้ฟังรุ่นพี่ค่ะ รุ่นพี่บอกอะไรมาก็ต้องฟัง เชื่อฟังรุ่นพี่สตาฟและคุณครูบาอาจารย์ค่ะ แล้วก็ทำตามที่รุ่นพี่กับครูบาอาจารย์เขาบอกค่ะ
กว่าจะเข้าที่เข้าทางว่าจะ รวมตัวกันแบบที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไม่โดดกันเชื่อฟังอะไรกันเนี่ยนานไหมเอาหัวหน้าวง
ก็ค่อนข้างนานค่ะแต่ว่าน้องๆก็พยายามปรับตัวให้เร็วที่สุดค่ะเพราะว่า เรามีเวลาซ้อมน้อยกว่าวงอื่นเขาค่ะอย่าง วงบางวงเนี่ยค่ะก็บางทีเลิกเรียนเลิกหลังจากเลิกเรียนค่ะก็เอาเวลามาซ้อมดนตรีแต่ว่าเมืองพัทยาเนี่ยเราต้องรอให้ถึงวันศุกร์ก่อนเพราะว่า ก่อนถ้าสมมติว่าเราซ้อมทุกวันเหมือนโรงเรียนอื่นค่ะก็จะไม่สะดวกทั้งพี่สตาฟด้วยแล้วก็ทั้งตัวเด็กด้วยค่ะเพราะว่าน้องๆก็ต้องทำงานทำการบ้านแล้วก็สถานที่ซ้อมก็บางคนก็อยู่ไกลอะค่ะเราก็เลยต้องรอวันศุกร์เพื่อรวมตัวน้องๆมาซ้อมอะค่ะ
แต่ที่สุดก็รวมกันได้ 11 โรงเรียนเป็นประวัติศาสตร์เลย
ใช่ค่ะ
นะฮะถึงวันนี้เราภาคภูมิใจมากขึ้นเพราะ 11 โรงเรียนใช่ไหม
ค่ะ
นี่โรงเรียนอะไร
เมือง11ค่ะ
ฮะ
เมือง11
เมืองพัทยา 11
ค่ะ
เหมียว
เมืองพัทยา11ค่ะ
11เหมือนกันโรงเรียนเดียวกันอันนี้ล่ะ
เมืองสี่ค่ะ
เมืองพัทยา4ในนี้มีทั้ง11เลยใช่ไหมฮะ คละเคล้ากันไป นะฮะเป็นยังไงเด็กกลุ่มนี้84คนที่มารวมกัน
ต้องยอมรับเลยนะครับว่าตั้งแต่ แนวนโยบายที่เราส่งเสริมให้ทำวงเดียวกันนะครับแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยมีความหลากหลายแต่พอเขารวมกันได้นะครับด้วยจิตใจเดียวกันคือเรื่องของการรักดนตรีแล้วก็เพื่อความมีชื่อเสียงขององค์กรคือเมืองพัทยานะครับผู้ปกครองก็ทำกับข้าวกันมานะครับให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็พาลูกหลานเนี่ยมาซ้อมช่วงแรกๆที่น้องเจนบอกว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องบอกกันไม่เชื่อฟังบ้างผู้ปกครองช่วยตามให้ฮะ บอกว่าเอาเจนมาหรือยัง น้องหมิวมาหรือยังเลยว่าตามกันมาเพราะกว่าจะฟอร์มวงออกมาได้แล้วก็เรามีเป้าหมายชัดเจนว่าเราส่งในชิงแชมป์ประเทศไทยก่อนปีที่แล้วเราได้รองชนะเลิศปีนี้เราได้ชนะเลิศขึ้นมาถือว่าเวลาเพียงแค่นี้ถือว่าคุ้มค่าสำหรับการทำให้สิ่งที่เด็กรักคือการดนตรีเนี่ยแล้วก็มาสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเขาเองกับเมืองพัทยาแล้วก็ตอนนี้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วยนะครับ
แรกๆที่เขามีพื้นฐานไหม
มีครับมีมาบ้างบางคน มีแต่ว่าเครื่องมือไม่ลงตัวก็ต้องสลับเครื่องมือต้องให้เขารู้สึกเสียสละด้วย ว่าถ้ารักวงถ้ารักเมืองทั้ง11เมืองจริงอ่ะถ้าไม่ลงตัว
เขาเรียกทับตำแหน่ง
ใช่ครับก็ต้องเปลี่ยนระบบเปลี่ยนบ้าง บางคนมาพิษเปอร์แต่ว่าต้องไปเป่า เขาต้องรู้จักเสียสละ ถ้าไม่เสียสละเขารักตัวเอง พออธิบายค่อยๆสอนพวก staff หลายๆคนครูบาอาจารย์ค่อยๆสอนเขาก็จะเข้าใจ
เพราะถ้าว่าพูดกันจริงๆคือ11โรงอาจจะมีทับตำแหน่งกันหมด
ใช่ครับ
แต่เราคัดมาปุ๊บอ้าว เนี่ยเสียดายฝีมือเธอดีนะเปลี่ยนไปเล่นอย่างนั้นได้ไหมยังไง
ใจเขาได้ครับใจเขาได้
เพราะฉะนั้นคัดเอาใจก่อนเหรอ
อันดับหนึ่งครับดนตรีเป็นเรื่องศิลปะครับ
คือฝึกได้
ฝึกได้ผมไม่เป็นมาก็ฝึกในนี้ก็มีไม่เป็นครับแต่ว่าถ้ามีตัวมากับใจมาจะฝึกได้เพราะมันเป็นศิลปะอยู่แล้วถ้าใจไม่รักเก่งยังไงแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็ไม่เล่น
นี่เล่นอะไรมาก่อน
ทำเป็ดอยู่แล้ว
นี่เล่นมาตลอดเลยใช่ไหมฮะไปทับตำแหน่งกับใครไหม
ไม่ค่ะ
ก็มีหลายคน นะอันนี้ล่ะ
ตอนแรกก็ตอนแรกหนูก็จะลงเครื่องเป่าอะค่ะ ตั้งแต่ปีแรกเลยแล้ว
ขอลงเครื่องเป่า
ค่ะ
ปรากฏว่า
ได้ลงเนี่ยค่ะ front line
ทำไมครูฝึกผู้ฝึกสอนถึงรู้ว่าเอาเจ้าเจนนี่มาลง front line ปุ๊บต้องเด่นแน่ๆเลยต้องเป็นเสน่ห์ของวง
ด้วย character ความมั่นใจ เวลาเล่นเขามั่นใจแล้วเขาเป็น leader ด้วยเป็นหัวหน้าทีมของอันนี้ซึ่งเป็นจุดสำคัญมากแต่ละ section เนี่ยจะต้องมี lead คนหนึ่งที่เป็น จุดที่เหมือนจอมทัพเขาเลยต้องมีกลุ่มหัวหน้าทั้งหมด
เพราะฉะนั้นทำไมถึงรู้ว่า เอาเจนมาทำหน้าที่แล้วโอ้มันต้องมีดึงคนดูได้
เพราะว่าผมดู อย่าง staff บอลไลน์เขาก็จะดูว่าเนี่ยคนนี้มีความมั่นใจอย่างนี้คนนี้ character แบบนี้บางทีโดนเสียงหนักหน่อยก็ไม่ท้อบางทีถ้าดื้อแล้วโดนตำหนิหรือว่าโดนดุเขายังสู้อยู่ น่าจะเป็นผู้นำ
เพราะทั้งหมดนี้คัดใจเบอร์อันดับหนึ่ง
เบอร์หนึ่งครับ
แล้วก็ฝีไม้ฝีมือ
ใช่ครับ
มันขัดเกลากันได้
ใช่ครับ
นะฮะ เห็นบอกว่า เตรียมมา3 ปีก็จริงเอาจริงเอาจังชุดนี้เนี่ยประมาณปีกว่าๆกว่าจะคว้ารางวัล แต่วันที่จะไปเมืองนอกเนี่ย ที่เขาเชิญไปโชว์เนี่ย ถึงเวลาก็ฉุกละหุกกัน เพราะไม่ได้วางแผนที่จะไปแข่งนี่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เขาเชิญไปโชว์แล้วเห็นว่ามีอะไรฮะต้องเตรียมกันบางคน เอ๊ะจะอะไรยังไงเป็นไงอิทธิพลฮะ
ก็เรียกว่า พอรู้ว่าเข้าสู่โหมดการแข่งขันเนี่ยนะครับเด็กทุกคนจะทราบเพราะผ่านการแข่งขันจากเมืองไทยมาแล้วเนี่ยยิ่งไปต่างประเทศยิ่งเห็นว่าฝรั่งจะต้องตัวโตกว่าจะต้องมีประสบการณ์ด้าน marching band มากกว่าก็ตื่นเต้นกันก็ทำให้ช่วงรวมตัวกันตอนแรก
อืม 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 อืม
สำหรับการทำโชว์พิเศษที่จะต้องไปแข่งที่เยอรมันเนี่ย
ฮะ อืม
นะครับก็อาจจะใช้เวลานิดนึงแต่พออย่างที่คุณต้นบอกว่าเมื่อใจเข้ามานะครับก็ใช้เวลาปรับแป๊บเดียวครับ
อืม
เด็กเหล่านี้ก็สามารถที่จะ เข้าไปสู่ ในโหมดของการแข่งขันมากกว่าการโชว์เพราะความกดดันจะไม่เหมือนกันไปโชว์เนี่ยไม่มีคะแนนถูกไหมครับ
อืม อืม ใช่
พอการแข่งขันเนี่ยเก็บคะแนนเต็มที่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเด็กของเราปรับตัวได้เร็วแล้วก็ใจสู้มาตั้งแต่เริ่มฮะต้องตบมือให้กับเด็กทุกคนเลยนะครับ
อืม ถามตรงๆได้ไหมมีคนบอกผมไม่บอกว่าคนไหนยังไง บางคน เมื่อจะไปแล้วถึงรู้ว่า พ่อแม่ที่เลี้ยงดูอยู่เนี่ย ไม่ใช่พ่อแม่ที่แท้จริง
ใช่ครับใช่ครับ
มีจริง
มีจริงครับ
ไปทำพาสปอร์ต
ช่วงทำพาสปอร์ตช่วงเอกสารใช่ครับ
พ่อคุณแม่ที่เลี้ยงดูมาไม่ใช่
ใช่ครับ
แล้วไปไหม
ไปครับ
ไป
เขาก็ส่ง
แล้วก็สู้แล้วก็คว้ารางวัลกลับมา
ใช่ครับ
ผมกำลังบอกว่านี่คือความหลากหลายตั้งแต่พื้นฐานของพัทยาเอง และ11โรงเรียน แล้ววันนี้ประสบความสำเร็จ ขอบใจมากที่ทำความสุขมาให้อยากจะพูดอะไรไหมกับคนดูหรือคุณพ่อคุณแม่คนเมืองพัทยาที่ดูอยู่เนี่ยถ้าเขาดูรายการอยู่
ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่แบบคอยส่งกำลังใจให้มีพี่นักข่าวช่อง 3ด้วยเขาก็คอยบอกว่า ข่าวถึงนู่นแล้วนะเขาดีใจกันใหญ่เลยก็รู้สึกแบบ ดีใจที่แบบทุกคนรู้อย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณที่คอยส่งกำลังใจให้
ผมรู้สึกว่าที่วันนี้ที่เขามาตื่นเต้นเนี่ย คือไปได้รางวัลมาก็ตื่นเต้นเป็นรางวัลระดับโลก แต่ถึงเวลา เมื่อได้รู้ถึงคนไทยโดยทั่วไป ก็ดีใจและตื่นเต้นไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ อยากขอบคุณอันดับแรกก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่คอย ส่งเสริมหนูให้เล่นดนตรีค่ะแล้วก็อยากขอบคุณคุณครูแล้วก็สตาฟแล้วก็เพื่อนๆน้องๆทุกคนในวงนี้ค่ะแล้วก็ฝากขอบคุณชาวพัทยาทุกคนค่ะที่ส่งกำลังใจให้พวกหนูค่ะก็เวลาอยู่ซ้อมที่นู่นก็พี่นายกับพี่ยุ้ยที่เขาตามไปทำข่าวช่อง 3เขาก็จะบอกเนี่ยพี่ทำข่าวส่งให้ เมืองไทยดูแล้วนะเนี่ยมีคนส่งกำลังใจให้เยอะแยะเลยนี่ค่ะก็จะได้กำลังใจมาส่วนหนึ่งจากส่วนนี้ค่ะแล้วก็ทางผู้ใหญ่ก็สนับสนุนพวกเราอย่างเต็มที่ค่ะ
เดี๋ยวหลงแสงสีแม่น้องเจนดังแล้วนะเนี่ยวันนี้
ก็หนูก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่คอยเป็นกำลังใจพวกหนู แล้วก็ขอบคุณพี่สตาฟแล้วก็คุณครูที่คอยอบรม แล้วก็ฝึกสอนหนูมาค่ะ แล้วก็ขอให้ ทุกคน ติดตามพวกหนูตลอดไปนะคะ
นี่ตอนมาฝนตกวิ่งกระเจิงเลยแล้วตอนนี้เพิ่งมาอัดกันเนี่ยยังไม่เห็นจัดจะขอเดี่ยวสักนิดหนึ่งได้ไหม
ลิกเลยลิก
ได้เลยเอา
ได้ไหมเดี๋ยวสักนิดนึง
ไปเลย
ไม่ต้องเขินเดี๋ยวสักนิดนึง ขอบคุณนะที่มาร่วมรายการครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ